สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ มาคุยกันถึงเรื่องของทีมชายกันหน่อยแล้วกันนะครับ ในวันนี้ก็วันนี้ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็มีการประกาศรายชื่อนักกีฬา ยี่สิบสอง คนนะครับ ที่จะลงแข่งขันใน สอง รายการต่อไปสำหรับ ทีมชาติไทยในปีนี้นะครับผมก็ตอนนี้ทีมหนุ่มไทยของเราก็จะเหลือทัวร์นาเมนต์สำคัญอีก สอง รายการใหญ่ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียที่อิหร่านนะครับผมก็จะเล่นในเดือนหน้านะครับ เดือนสิงหาคมรวมไปถึงการแข่งขันเอเชียนเกมนะฮะที่หางโจวประเทศจีนในช่วงเดือนกันยายนก็สองทัวร์นาเมนต์สุดท้ายในปีนี้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยการแข่งขันเอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเนี่ยมันก็ยังคลุมเครืออยู่นะครับว่าจะแข่งขันหรือเปล่าจะแข่งในปีนี้หรือจะเลื่อนไปเล่นในปีหน้าแต่ว่าเราจะเหลือโปรแกรมในการแข่งขันอีก สอง รายการก็คือชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เอเชียนเกมในเดือนหน้า แล้วก็เดือนกันยายนนะครับ เอา สอง รายการนี้ก่อนนะ อย่างที่เราพูดคุยกันไปเมื่อวานนี้นะครับว่าผมก็คิดว่าลุงปาร์คเนี่ยน่าจะมีการเรียกนักกีฬาเข้ามาเพิ่มเติมบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันไปว่าผลงานของน้องๆนักกีฬาในชุดที่สองเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับในการไปแข่งขัน ซี วี ลีกที่ฟิลิปปินส์นะครับ เวลาฝึกซ้อมน้อยแต่ว่าทุกคนก็โชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็พอเห็นฟอร์มแบบนี้นะครับ ทางทีมงานผู้ฝึกสอนก็ได้มีการเรียกตัวเข้ามาเพิ่มเติมนะที่จะลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เอเชียนเกมนะ ก็ตอนนี้ประกาศรายชื่อออกมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คน เดี๋ยวไล่เรียงกันทีละตำแหน่งเลยนะครับ มือเซตนะครับก็มีบุญจริตวงทรมาวินมณีวงศ์แล้วก็สรานจิตเจริญสุขนะฮะวีลีกนี่ไม่ได้เล่นนะไปเป็นทีมงานผู้ฝึกสอน แต่ว่ารอบนี้ก็กลับมาเป็นนักกีฬาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คาดหวังว่าเชื่อว่าลุงปาคงคาดหวังว่าให้พี่แม็กเข้าไปช่วยซ้อม หรืออาจจะให้เป็นนักกีฬาสักสนามใดสนามหนึ่งไปเลยนะครับ เพราะอย่างซีวีลีกเนี่ยเราก็เห็นว่าใช้ตัวเซตสามคนไปแล้วนะครับ ก็ดูว่าชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เอเชียนเกมอาจจะใช้มือเซตสามคนนี่หรือเปล่า หรือจะตัดคนใดคนหนึ่งออกก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ ขณะเสานะครับก็มีอนุพรหมจันทร์จักริถนอมน้อยอนุรักษ์พันรำปัญญาบุตรสำริดชวัฒน์ถุงคำแล้วก็อัศนพันธ์จันทจรนะซึ่งก็มีการเรียกเข้ามาเพิ่มเติมก็คือจักริดนะครับแล้วก็ปัญญารวมไปถึงชัยวัฒน์นะจักริดแล้วก็ปัญญาเนี่ยก็มาจากชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จักริดเองก็เป็นหัวเสายอดเยี่ยมจากซีวีลีกสนามที่สองด้วย ขณะที่อีกคนก็คือชัยวัฒน์นะฮะก็ไปเล่นซีวีลีกนะรวมไปถึงปัญญานี่ก็ฟอร์มดีอยู่แล้วนะครับกับตอนเรียนมัธยมนะฮะก็ถูกเรียกขึ้นมาติดชุดใหญ่แล้วด้วยนะฮะก็ดูว่าน้องจะได้เล่นหรือเปล่านะ ขณะที่ตำแหน่งบีหลังก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมนะฮะไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่น้องฮัมนะฮะก็โดนโยกมาเล่นตำแหน่งบีหลังแล้วนะครับในใบรายชื่อที่ทางสมาคมส่งมาฮัมเป็นตำแหน่งบีหลังไปแล้วนะครับผมก็มีนภาเดชมีสุทธิพงษ์ดอนหลักคำคริสโตเฟอร์อาลีอุปคำธนทัศน์ทวีรัตน์และก็อนุมรเทพพลหารนะครับจูนเนี่ยหายไปเลยนะครับในการแข่งขัน ซีวีลีกรวมไปถึงเชลเลนเจอร์ครับเพราะว่าน้องมีการบาดเจ็บอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะฟิตกลับมาซ้อมได้แหละนะฮะก็รอดูว่าจะกลับมามีชื่อหรือเปล่านะครับผมส่วนตำแหน่งบอลเร็วก็มีเพิ่มเติมหนึ่งตำแหน่งก็คือชุติพงษ์ม่วงเก่านะครับส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นผู้เล่นที่อยู่ซ้อมกับทีมอยู่แล้วนะครับทั้งกฤษดานินสวัยประเสริฐปิ่นแก้วชยุทธคงเรืองถากรช่วยมีแล้วก็พานุพงษ์คำภูมีนะครับขณะที่ตัวรับอิสระเนี่ยมีสองคนเหมือนเดิมนะครับก็คือธนพัฒน์เจริญสุขแล้วก็ศิวดลสรรหาธรรมนะครับผม สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับศึกชิงแชมป์เอเชียนี่จะแข่งก่อนนะครับก็จะเล่นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมที่ประเทศอิหร่านนะครับโดยการนี้ก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก กันได้นะครับผมชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเราจะอยู่ในสาย บี นะครับร่วมกันกับญี่ปุ่นแล้วก็อุซเบกิสถานนะครับซึ่งสาย บี เนี่ยก็โหเจอญี่ปุ่นนะเออก็ รอดูว่าญี่ปุ่นก็จะส่งชุดใหญ่มาหรือเปล่านะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นเขาเล่นในบ้านนะตัวหลักเข้ามากันเกือบหมดเลยนะครับก็จะครั้งนั้นเหมือนจะไม่มีแค่นิชิดะเท่านั้นเองแล้วที่เหลือนี่ก็เป็นตัวหลักที่เขาใช้แข่งจากโอลิมปิกลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียทั้งหมดเลยนะแล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของโค้ชนากากาอิจิด้วยตอนนั้นนะครับขณะที่อุซเบกิสถานนะฮะโอ้โหทีมเด็กเขาเข้าชิงนะ ยู สิบหก แล้วก็ ทีมชุดใหญ่เขาก็มีอาซิดด้วยนะฮะที่เคยมาที่มาเล่นไทยลีกกับนครราชสีมาก็เราดูว่าผลงานเขาจะเป็นยังไงเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่หนักนะเพราะว่าเอายอมรับตามตรงว่าชิงแชมป์เอเชียของเราเนี่ยนะฮะทีมชาติไทยเราตกรอบแรกมา สามสมัยติดต่อกันนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับสิบเจ็ดก็ตกรอบแรกสิบเก้าก็ตกรอบแรกยี่สิบเอ็ดก็ตกรอบแรกนะอ่ะรอดูว่าลุงปาร์คจะพาพาเข้ารอบได้หรือเปล่านะฮะก็ถือว่ามันก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับเจอญี่ปุ่นนี่หนักแล้วส่วนอุซเบย์นี่ก็ เอ่อ พูดถึงก็หลังๆมาเขาก็เริ่มดีขึ้นนะแต่ว่ารอดูผลงานหน้างานแล้วกันว่าจะเป็นยังไงขณะที่เอเชียนเกมส์เมืองหางโจวประเทศจีนเราจะอยู่ในกลุ่ม อี นะฮะร่วมกับกาตาร์แล้วก็ฮ่องกงนะฮะเมื่อวันก่อนที่สัมภาษณ์ยามีนยามีนก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกาตาร์รอบนี้น่าจะเอาคืนได้นะอยากจะเอาคืนกาตาร์เหมือนกันนะฮะแล้วก็เอเชียนเกมเนี่ยผมมั่นใจว่าเข้ารอบแน่นอนนะครับเพราะว่าคู่แข่งอีกทีมนึงก็คือฮ่องกงไม่ได้หนักมากเท่าไหร่น่าจะผ่านได้นะครับ สำหรับเอเชียนเกมที่จะแข่งขัน สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะซึ่งก็คาดว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของทีมหนุ่มไทยในปีนี้นะฮะก็รอลุ้นรอเชียร์กันสองรายการในอีกสองเดือนข้างหน้านี้นะครับผมได้ดูกันอย่างเต็มอิ่มแน่นอนโดยนักกีฬาเนี่ยจะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับยี่สิบสองคนนี้นะอีกข่าวนึงนะฮะอยากจะพูดถึงนิดนึงแล้วกันนะฮะก็คือ ข่าวนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแล้วก็มันก็มีกระแสข่าวมาสักพักหนึ่งสัก สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือเรื่องของน้องโสนะครับโสรยาพรหมล่ามือเซตทีมชาติไทยนะเจ้าตัวเนี่ยประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับว่าเธอนั้นตั้งครรภ์ก็เลยทำให้ ข่าวก่อนหน้านี้ที่ทางสโมสรในเกาหลีเนี่ยนะฮะได้มีการออกมาเปลี่ยนแปลงรายชื่อตัวผู้เล่นโควต้าเอเชียนะครับจากโสรยาก็เปลี่ยนไปเป็นมือเซตจากฟิลิปปินส์นะฮะสุดท้ายก็มีการยืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยตั้งครรภ์มาแล้วสามเดือนนะฮะสามเดือนนิดๆนะครับซึ่งก็เลยทำให้เจ้าตัวได้ต้องขอถอนตัวในการไปเล่นลีกที่เกาหลีนะครับผมก็ยินดีกับน้องโสด้วยนะครับผมก็ได้เป็นคุณแม่มือใหม่ไปที่ก็ขอให้น้องโสสุขภาพแข็งแรงนะช่วงนี้แล้วก็ เจ้าตัวเล็กในท้องด้วยนะครับ ยินดีกับทางโสรยาด้วยนะครับที่อย่างน้อยนี่ก็ได้ได้เป็นคุณแม่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะสำหรับข่าวของเราในวันนี้อาจจะน้อยไปนิดนึงแล้วก็ตอนนี้เหมือนจะเป็นหวัดด้วย ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะฮะทุกคนฝนตกบ่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้กับช่องเราวอลเล่ของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ